ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย หานถิง เย่ชา ลูกสาวมหาเศรษฐีแห่งเย่ชื่อกรุ๊ป ฉันลงมือทำกับข้าวเองเลยนะ มีแต่ของที่นายชอบทั้งนั้น ลองทานดูไหม ฉันไม่หิว จัดการเรื่องสำคัญก่อนเถอะ หัวหานถิง ท่านประธานหัวชื่อกรุ๊ป เย่ชา เซ็นชื่อซะ เอกสารสำคัญการหย่า ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าต้องมีสักวัน ตอนนั้นตระกูลเย่ถูกบังคับ ฉันเลยยอมแต่งงานกับนาย ตอนนี้ตระกูลเย่ล้มละลายแล้ว พ่อของฉันติดคุก นายเลยถูกปล่อยเป็นอิสระได้สินะ เธอจะทำอะไร วันแต่งงาน เราไม่ได้ดื่มไวน์ด้วยกันสักแก้ว ตอนหย่าควรดื่มให้ฉันสักแก้ว คิดซะว่าเป็นการฉลองแล้วกัน เก็บการแสดงของเธอไว้เถอะ แล้วเซ็นชื่อดีๆ นายไม่ดื่ม ฉันก็ไม่เซ็นชื่อ เธอ หัวหานถิง ตั้งแต่แต่งงานกันมา ฉันพยายามอย่างหนัก เพื่อรักษาชีวิตการแต่งงานของพวกเราเอาไว้ แต่ว่านายไม่รักฉัน และไม่ยอมแตะต้องฉันเลย นายคิดซะว่า เติมเต็มคำขอสุดท้ายให้ฉัน หลังจากนี้พวกเราน่าจะไม่ต้องเจอกันแล้ว โอเคไหม แค่ครั้งเดียว เซ็นชื่อซะ เร็วๆ ในเมื่อหย่ากันแล้ว งั้นพวกเรามา บอกลากันหน่อยไหม เย่ชา เธอบ้าไปแล้วเหรอ ประธานหัวตระกูลเย่ตกต่ำลง และฉันคงไม่นอนเปล่าๆ เงิน 1,000 หยวน ซื้อตัวนายพอไหม เธอวางยาลงไปในไวน์ประธานหัวฉลาดจริงๆ นางบ้าคนนี้นี่กล้าวางกับดักฉัน วางกับดักนายแล้วยังไง หลายปีมานี้ ฉันอ่อนโยนกับนายมากเกินไป นายไม่รู้จักฉันสักนิดเลยงั้นหรอ ฉันเย่ชา ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ เธอ นอนก็นอนสิ จะพูดมากไปทำไมกัน วันต่อมา พอใช้ได้ ขอให้ไม่ต้องมาเจอกันอีก เงิน 1,000 หยวนนี้ให้เป็นค่าแรงสำหรับเมื่อคืนนี้ของประธานหัวนะคะ เย่ชา เย่ชา 6 ปีต่อมา สนามบินนานาชาติเมืองเอ เด็กน้อยน่ารักจังเลย หลอกให้ฉันอยากมีลูกเลย จิวหยาง ซานหยาง ที่สาธารณะ อย่าวิ่งไปเรื่อยสิจ๊ะ เออหยาง นายทำไร อย่าวุ่นวาย ฟังแม่สิ วิ่งตามฉันไม่ทันหรอก ฉันชนะแล้ว จิวหยาง เด็กคนนี้นี่ อ้า ชุดไฮเอ็นของฉัน เด็กคนนี้มันยังไงกัน ไม่มีตาหรือไง เฉินเหยาเหยา นักแสดงแถวสองในวงการบันเทิง เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก ขอโทษฮะ ประธานหัว ขอโทษครับ พวกเราห้ามไว้ไม่ทัน เด็กซนที่ไหนกัน พ่อแม่ของนายล่ะ กล้าทำชุดคุณหนูเฉียนของเราพัง หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ทราบว่า ลูกของฉันทำอะไรผิด ถึงทำให้ผู้ชายตัวใหญ่ๆตั้งหลายคนมารังแกเด็กน้อยอายุ4 ขวบคนเดียว หลีกไปให้หมด เอ๊ะ เสียงนี้ หรือว่าจะเป็น เธอ เธอคือใคร คือ หัวหานถิงเหรอเนี่ย ในเมื่อเขาถามแบบนี้ แสดงว่าจำฉันไม่ได้สินะ <sighs> โชคดีที่วันนี้ ฉันสวมแว่นดำและหมวก อะไรกัน คนมีเงินใส่เสื้อผ้าราคาแพง มันเยี่ยมยอดมากหรือไง เรื่องชุด ฉันชดใช้ให้เอง แล้วคำขอโทษ ฉันจะให้จิวหยางขอโทษให้ แต่ที่พวกนายลงมือผลักลูกชายของฉัน ควรมีคำอธิบายอะไรหน่อยไหม ขอโทษที บอดี้การ์ดของฉันหยาบคายเกินไป เด็กไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนก็ดีแล้วล่ะ ส่วนเสื้อผ้าก็ไม่เป็นไรหรอก คุณนาย ท่านนี้ เธอมีลูกๆทั้งสวยและน่ารักเยอะแยะ ฉันอิจฉาเธอจริงๆเลย ใช่ไหมคะ หานถิง เฉียนเหยาเหยา ฮะ อดีตสามีและอดีตเพื่อนรักอยู่ด้วยกัน ทำชุดเธอสกปรก เป็นความผิดของพวกเราเอง เงินในบัตรถือว่าชดเชยกระโปรงชุดนี้แล้วกัน เพื่อเป็นการชดเชย บริษัท AE กูตู จะส่งชุดระดับไฮเอ็นล่าสุดให้เธอเอง ไม่ต้องจริงๆนะ ขอโทษคุณนาท่านนี้ซะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ไม่ต้องเกรงใจกันขนาดนั้นหรอก บอดี้การ์ดทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเองนะ เธอชื่ออะไร เธอรับไว้เถอะ พวกเราไม่มีธุระเรื่องอื่นอะไรแล้ว ไปก่อนล่ะ เขาจำฉันไม่ได้ใช่ไหม เด็กดีจริงๆ เดี๋ยวมามีจะไปสัมภาษณ์งานกับบริษัทใหม่นะจ๊ะ พวกหนูอยู่ที่บ้านดีๆ ห้ามวิ่งไปเรื่อยล่ะ เออหยาง ดูแลน้องชายและน้องสาวด้วย แล้วมามีจะรีบกลับบ้าน ได้ฮะ บริษัทที่หมามีจะไป เกี่ยวข้องกับพี่ใหญ่ไหมฮะ หมามี พวกเราช่วยมีหาพี่ใหญ่ได้นะ เรื่องตามหาต้าหยาง หมามีมีวิธีของมีเองจ้า ลูกๆไม่ต้องห่วงนะ มีออกไปแล้วนะ ลูกรัก เป็นเด็กดีกันด้วยล่ะ ได้ ไว้เจอกันฮะมี ดีนะ ที่ฉันเตรียมการไว้นานแล้ว ติดตั้งตำแหน่งไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของหมามี หมามีเคยบอกว่า พี่ใหญ่อยู่กับคุณพ่อ ไม่แน่ว่าบริษัทใหม่ของหมามี พ่อเองก็อยู่ที่นั่น จริงเหรอ พี่ซี รีบดูสิ ว่าหมามีอยู่ที่ไหน ใกล้ได้แล้วล่ะ หัวชื่อมีเดีย คุณหนูเย่ ผลงานของคุณยอดเยี่ยมมากครับ ยินดีต้อนรับ คุณเป็นพนักงานของหัวชื่อมีเดียครับ เกรงใจกันเกินไปแล้วล่ะ ผู้อำนวยการหวัง นี่คือสัญญา คุณหนูเย่ลองดูนะครับ ว่ามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า ฝ่าย A เฉียนเหยาเหยาในสัญญาบอกว่า ฉันเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวของเฉียนเหยาเหยางั้นเหรอ ถูกต้องครับ เฉียนเหยาเหยาเป็นศิลปินในเครือของพวกเรา ได้ยินมาว่าอีกไม่นาน หล่อนจะกลายเป็นนายหญิงแห่งหัวชื่อด้วยล่ะครับ ครั้งนี้คุณหนูเฉียนเลือกว่าชอบการดีไซน์ของคุณ ไม่อย่างนั้นเกียรติครั้งนี้ คงไม่ใช่ของคุณอย่างแน่นอน ความชอบของหล่อน ฉันคงรับไว้ไม่ได้ ขอโทษที สัญญาฉบับนี้ไม่เหมาะกับฉัน เธอพิจารณาดีแล้วหรอ งานรายได้สูงแบบนี้ เจอได้แต่ถามหาไม่ได้นะ เห็นเธอพาลูก9 คนมาที่สนามบินต้องการเงินมากสิท่าตระกูลเย่ไม่ล้มแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใจดี เหมือนกับที่ฉันยอมให้ทานเธอนะ งั้นเธอกลัวอะไรงั้นหรอ ถึงแจ้นมาเห่าถึงที่นี่ เฮ้อ ฉันกลัวเธองั้นหรอ ทางที่เธอตัดใจจากหานถิงไม่ได้แท้ๆ กลับยังหน้าไม่อาย วิ่งแจ้นมาหัวชื่ออีก ฉันไม่มีทาง ยอมให้เธอเข้าใกล้หานถิงอีกแน่นอน พวกเราจะมั่นกันในเร็วๆนี้แล้ว ฮะ สายตาเธอนี่มันหมายความว่าไงกัน ฉันต้องหากล่ะ คือผู้ชนะ ฉันแค่สมเพชเธอ ตอนนั้นธุรกิจของตระกูลเฉียน คือเก็บครอบครัวที่เหลืออยู่ของพวกเรา แม้แต่ผู้ชาย เธอยังชอบของเหลือใช้จากฉันเหมือนกัน เธอ เกิดอะไรขึ้น คุณหนูเฉียนครับ ตอนนี้บริษัทกำลังถูกแฮกเกอร์แฮกเข้ามา ทำให้วงจรไฟฟ้าถูกตัดชั่วคราว ประธานหัวกำลังรีบมา คุณเองก็ไปดูหน่อยสิครับ คอยดูเถอะ ใครมันว่างงานขนาดนั้น ไม่มีหัวชื่อมีเดีย ฉันจะต้องคิดหาวิธีอื่นตามหาต้าหยาง ไม่มีความจำเป็นต้องลดตัวเองไปเผชิญหน้ากับดราม่าควีนอย่างเฉียนเหยาเหยา เวลาตกฟากไม่เป็นมิตรกันจริงๆ พอเจอหัวหานถิง แล้วก็ซวยชะมัด ขับรถเป็นหรือเปล่า หืม เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นเขาได้ สถานที่สาธารณะ นายจะทำอะไรนะ่ะ กลัวเหรอ คุณนาย หลายปีมานี้ ประธานหัวตามหาคุณมาตลอด หุบปาก เรียกฉันว่าคุณเย่ก็พอ เย่ชา เธอใจกล้ามากนะ ที่กล้ากลับมา ประธานหัว คุณเป็นผู้ชายโตๆแท้ๆ อย่าใจแคบแบบนี้ได้ไหม ก็แค่ถูกฉัน นั่นเป็นเรื่องที่เธอต้องพูดถึงเหรอ ปล่อยนะ ประธานหัวชื่อ ทำลายผู้หญิงกลางถนน หน้าแก่ๆของนายเนี่ย ไม่สนใจแล้วหรือยังไง เงียบ ฉันรู้จุดประสงค์ในการมาของเธอ เอ๊ะ เขารู้ ประธานหัว ผู้บริหารบริษัทสาขาย่อยกำลังรอคุณอยู่นะครับ เรื่องแฮกเกอร์ยังไม่ได้ ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่สำคัญกว่า เรื่องแฮกเกอร์ นายไปแก้ไขมันซะ แล้วเดี๋ยวมารายงานผลด้วย ครับ ผู้หญิงคนนี้ใครกัน ประธานหัว อุ้มเธอด้วย ได้ยินหรือเปล่า เธอเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าของประธานหัวล่ะ เธอว่าระหว่างหล่อนกับคุณหนูเฉียน ใครจะมาเป็นคุณนายหัวกัน ไม่อยากทำงาน ก็ไปยื่นใบลาออกที่แผนกบุคคลสิ หลายปีมานี้มีแค่คุณหนูเย่เท่านั้น ที่ทำให้ประธานหัวแสดงออกท่าทางปกติของมนุษย์ออกมาได้ ห้องรับรองแขก VIP ชั้นบนสุด ลองหนีอีกทีดูสิ หัวหานถิง นายมีเหตุผลหน่อยสิ Happy Night ในคืนนั้น ก็แค่เล่นกันสนุกสนุกเท่านั้นเอง ที่นายทำตอนนี้ หมายความว่าไง เล่นเหรอ หรือว่า เธอยังอยากเอาจริงกับฉันอีกไหมล่ะ เย่ชา อย่าเบี่ยงประเด็น เธอหนีไม่รอดหรอก แต่งงานกันตั้งหลายปี ท่านประธานหัว ไม่ยอมแตะต้องตัวฉันเลยสักนิด ก่อนหย่ากันคืนเดียว กลายเป็นเสพติดการนอนกับฉันไปแล้วหรือยังไง กล้าวางกับดักฉัน ควรคิดว่าจะมีจุดจบยังไง จุดจบงั้นเหรอ หรือว่าประธานหัวยังอยากนอนกับฉันอีกสักครั้ง เธอพูดถูก ตอนนั้นคุณหนูเย่กล้าวางยากับฉัน ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่กล้าหรอกนะ หน้านี้ทำไมมองแล้วยังดูหล่ออยู่เลย อะทำไมฉันต้องไม่กล้าด้วย แต่ว่าประธานหัวจะแต่งงานอยู่แล้ว ไม่กลัวว่าที่ภรรยาจะรู้เอาหรือไง ที่รัก รีบมาช่วย ที่รัก นายบ้าแล้วเหรอ อุตส่าห์หาที่รักในต่างประเทศได้แล้ว งั้นจะกลับมาทำไมกัน ฉัน กลับมาเจอ ลูกชายที่เธอทอดทิ้งงั้นเหรอ เย่ชา เธอยังมีความรู้สึกอยู่หรือเปล่า 5 ปีก่อน ประธานหัว ทางรปภ.แจ้งว่ามีผู้ส่งพัสดุพิเศษมา ทางที่ดี คุณมาดูด้วยตัวเองดีกว่าครับ อะไร ผมตรวจสอบจากกล้องวงจรแล้ว ยืนยันว่าคนที่ส่งเด็กมาคือคุณผู้หญิงครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ คุณผู้หญิงเอานายน้อยไว้ก็จากไปครับ ตอนนี้ยังหาตำแหน่งยังไม่ได้ คุณผู้หญิงเอาจดหมายมาให้คุณด้วยครับ พ่อของเด็ก คุณเลี้ยงลูกไว้แล้วกันนะ ส่วนฉันจะไปหาที่รักตัวจริงที่ต่างประเทศ เย่ชา เหลียงเฉิน สืบมาให้ฉัน จับผู้หญิงคนนั้นกลับมาให้ได้ เย่ชา เธอพูดสิ ทำไมตอนนั้นถึงทิ้งลูกไว้แล้วก็ไป หวนคิด คุณหมอ ฉันขอร้องล่ะ ช่วยลูกชายของฉันด้วย คุณหนูเย่ ลูกชายคนโตของคุณ มีโรคประจำตัวหลายโรค ต้องศัลยแพทย์เด็กชั้นนำของโลกเท่านั้น ที่จะทำการผ่าตัดได้ ชั้นนำ ฉันขอแพทย์แบบนี้มาไม่ไหว แต่หัวหานถิงต้องทำได้แน่นอน ตาหยาง ตอนนี้มาอธิบายอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้ลูกแข็งแรงไหม คนที่โทรมาหาเธอเมื่อกี้คือใคร เธอไม่มีสิทธิ์ถามคำถามนี้ งั้นฉันไม่รบกวนประธานหัวแล้วล่ะ ลาก่อน ประธานหัวครับ แฮกเกอร์ฝ่ายตรงข้ามเก่งมาก ฝ่ายเทคนิคแก้ไขไม่ไหว แม้แต่แฮกเกอร์คนนี้ยังจัดการไม่ได้ แล้วฝ่ายเทคนิคจะมีประโยชน์อะไรอีก ดูท่าทางแล้ว ฝ่ายตรงข้ามน่าจะตั้งใจพุ่งเป้ามาที่เรา พ่อฮะ เฉินเฉิน พ่อมีธุระอยู่ น้าเหลียงบอกผมแล้วล่ะ ต้องการให้ผมช่วยหรือเปล่าฮะ แล้วต้องการอะไรล่ะ ผมอยากรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรัก แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ